การดูดวงไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ตามหลักพระศาสนา สามารถใช้แก้ปัญหาบอกทางสว่างได้เป็นครั้งคราว ปฏิบัติธรรมคือทางออกที่ดีที่สุด แต่ถ้ายังชอบดูดวงอยู่ แอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาที่ เอ จุด วาย โอ อาร์ แปด และรับชมรับฟังคลิปดีๆ จากช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตได้ครับ เดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ ข้อดีของเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็คือว่าชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยยังคงที่จะอ่าถ้าใครขาดสมดุลทางการเงินน่ะเงินไม่คล่องนะอย่างธุรกิจส่วนตัวเงินไม่คล่องใช้ชีวิตปัจจุบันเงินไม่คล่อง บางทีติดขัดนะในบางเรื่องบางราว เดือนกุมภาพันธ์นี้ยังหาเงินเข้ามาได้อยู่นะครับ ซึ่งเงินที่จะหามาได้เนี่ยค่อนข้างเยอะด้วยนะไม่ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะค่อนข้างเยอะ แต่ทีนี้เนี่ยครับมันยังคงจะต้องระมัดระวังในในรายจ่ายไงเพราะว่า หามาได้เยอะก็จริง แต่ว่ารายจ่ายนั้นมันยังคงมีอยู่อะนะครับ เข้ามาถึงดวงถึงชะตานะครับในที่ช่วงปลายปลายเดือนนะของเดือน กุมภาพันธ์นี้นะครับ ก็จะเห็นว่าเดี๋ยวจะมีรายจ่ายที่จะเตรียมรอให้กับชาวราศีเมษอยู่นะครับ ที่รายรับเนี่ยนะครับมันมาจากหลายๆช่องทางเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบการที่ ตัวเรานะครับ เหมือนไปขอความช่วยเหลือคนอื่นเขาแล้วก็มีคนช่วยเหลือเข้ามานะ ไปขอ คู่ครองคนรัก ไปขอหุ้นส่วนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ก็จะมีตัวช่วยดีๆเข้ามานะทางทางด้านการเงิน นี่คือส่วนที่หนึ่งและ ส่วนที่สองนะครับ ของข้อดีทางด้านการเงินที่จะเข้ามาในเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็คือว่า ในเรื่องของความโชคดีนะครับ ก็จะมีเป็นในบางบุคคลแหละไม่ได้เป็นทุกๆคนหรอกนะครับ ตามบุญตามกุศลที่กระทำกันมานะครับมา ก็จะมีในเรื่องของความโชคดีนะ เข้ามาถึงดวงถึงชะตานะครับ เดือนเดือนนี้นะครับยังเหมาะสมนะ ที่จะ ถ้าใครนับถือบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์องค์ใดเนี่ยนะครับ ของตัวตนเนี่ยเดือนนี้เนี่ยนะถือว่าขอได้นะขอได้มีเกณฑ์ที่จะเหมือนแบบถึงคิวเราแล้วนะชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยอ่าก็จะแนะนำนะครับทำบุญทำกุศลเดินทาง ไหว้พระขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวเองนับถือนะครับ เพื่อเสริมดวงหนุนดวงให้ตัวเองนั้นมีในเรื่องของความโชคดีต่างๆนะทั้งโชคลาภทั้งการเงินต่างๆนั้นคล่องขึ้นดีขึ้นนะแต่ก็ต้องระมัดระวังรายจ่ายหน่อยนิดหนึ่งเท่านั้นเอง ทีนี้พอมาดูเรื่องอื่นๆนะครับ อย่างในเรื่องอ่าสภาพแวดล้อมรอบๆตัวนะ เพื่อนฝูงวงสังคมแผนกข้างๆนะอารมณ์ประมาณนี้นะคนในทีม เดือนนี้มองว่านะครับต่างฝ่ายต่างช่วยกันนะต่างฝ่ายต่างช่วยกันไม่ได้ต่างฝ่ายต่างแยกกัน สามารถมาช่วยกันร่วมมือกันนะทำงานร่วมกันได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นใครที่เคยแบบ ติดขัดกับแผนกข้างๆติดขัดกับเพื่อนร่วมทีมอะไรต่างๆนานานะครับเดือนนี้นะถือว่าโอเคแหละนะมามาช่วยเหลือกันดีบางครั้งเนี่ย ถ้าใครรองานอยู่นะครับ เราสามารถที่จะ ลองไต่ถามนะไต่ถามเพื่อนนะ ว่ามีไหมบริษัทเธอมีไหมอะไรเงี้ยนะครับเพราะนั้นเป็นเดือนของการที่จะต้องเปิดตัวอยู่ไงมันยังมีดาวของการปิดตัวอยู่ถูกไหมแต่เรา ดันทุรังอ่ะนะ ดิ้นรนนิดนึงนะเปิดตัวขึ้นมานะครับไปถามเพื่อนถามอะไรนะว่ามีข่าวข่าวทางด้านงานไหมสำหรับคนรองานอยู่นะครับก็จะได้รับว่าอ่ามีบางคนแหละนะครับที่เขา อ่าสามารถนะเสนองานดีๆนั้นกลับเข้ามาให้กับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษได้นั่นเองนะครับยังเป็นคงอีกเดือนนึงอยู่นะที่ใครรองานอยู่นะครับยังคงลุยนะแล้วเดือนนี้นี่แหละจะมีข้อตกลงดีๆนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะกลับเข้ามาให้กับดวงชะตา สามารถนะเป็นเดือนที่จะสมัครงานนะเดือนนี้สามารถสมัครงานดีนะครับมีการเรียกสัมภาษณ์มีการเรียกเข้าไปคุยและก็มีข้อตกลงนะครับดีๆนั้นกลับเข้ามานะครับแต่อาจจะต้องอดทนนิดนึงนะมันอาจจะไปอยู่ในช่วงของปลายปลายเดือนไปแล้วแต่เราสามารถลุยได้ตั้งแต่ต้นเดือนนะครับเหมือนเริ่มเริ่มลงมือปลูกพืชผลนะผลผลิตก็จะออกมาอย่างนี้นะครับแต่มันจะออกมาปลายปลายเดือนหน่อยนะครับดังนั้นใครที่รองานอยู่นะกังวลเรื่องการงานกันอยู่ไม่ต้องกังวลใจไปมากสักเท่าไหร่นะเพราะจะมีเรื่องดีๆนั้นกลับเข้ามาแต่ทีนี้พอเริ่มต้นงานอ่ะ นะไอ้คำว่าเริ่มต้นงานเนี่ยก็ต้องใช้กับทั้งคนที่ทำงานปัจจุบันนะหรือว่าคนที่สมมติว่าเขารับเลือกไปแล้วแล้วเราไปเริ่มต้นอ่ะนะครับก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหามากหน่อยนะ มีเรื่องราวของความตึงเครียดมาให้คิดนะบางทีต้องเรื่องของความสัมพันธ์นะครับในเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนี่ยนะมันยังคงมีเข้ามาอย่างประชุมใหม่ๆเนี่ยนะอ่าก็ยังก็ยังคงมีเข้ามาแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะอึดอัดตึงเครียดหน่อยเริ่มต้นลำบากนิดนึงนะลำบากนิดนึงแต่ไม่ได้ไม่ไม่ได้มากมายอะไร แต่ว่าในการเริ่มต้นที่มันลำบากนะครับหรือว่ามีอุปสรรคเข้ามาในเนื้องานที่คนทำงานอยู่เนี่ยกำลังกระทำอยู่นะรวมถึงว่าผู้เริ่มต้นงานใหม่กำลังจะเริ่มต้นเนี่ย นะมันกลับกลายเป็นสิ่งที่ดีนะที่เรามองเห็นอยู่แล้วแหละว่ามันอุปสรรคมากหน่อยเยอะหน่อยนะแต่มันมีความคาดหวังอ่ะของ ทั้งผู้ว่าจ้างนะทั้งสิ่งทั้งลูกค้าอะไรเงี้ยนะครับเข้ามาอยู่นะซึ่งความคาดหวังของเขาที่เขาคาดหวังเราเนะ่ะเราจะทำให้เขาได้สมหวังสมใจนะเพราะเรื่องดีๆเนี่ยมันมันกลับเข้ามาแต่อุปสรรคมันมีกันทุกๆคนอยู่แล้วนะเวลาใคร จะเริ่มอะไรใหม่อย่าเพิ่งถอดใจท้อใจไป นะครับเพราะว่าดาวดีๆเนี่ยกำลังเดินเข้ามาสู่ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษกันทั้งสิ้นนะ มาดูในเรื่องของสุขภาพกันบ้าง ในเรื่องของสุขภาพเนี่ยครับ ก็มองว่านะถ้ามันจะเจ็บจะป่วยอะไรเนี่ยนะมันเกิดจากความหนักของการทำงานดีเครียดนะ เครียดเครียดหลายอย่างนะครับส่วนที่หนึ่งนะครับแล้วก็รวมถึงว่าเวลาไปทำงานพบปะผู้คนอะไรเงี้ยนะ ลัคนาราศีเมษยังคงเป็นหนึ่งในลัคนาที่มีดวงดาวเนี่ยส่งผลอิทธิพลนะครับต้องระมัดระวังในเรื่องของการติดเชื้อโรคนะต่างๆนานานะครับกลับเข้ามาเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองให้ดีสุขภาพก็จะกลับมาแข็งแรงได้นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการทักเบาๆอ่ะไม่ต้องกังวลใจไปไปมากนักนะครับ แต่ก็ขอระมัดระวังนะครับให้ใช้ความระมัดระวังมากหน่อยนะเดือนกุมภาพันธ์เพราะว่ามันจะมีดาวส่งผลนะเข้ามาเรื่องของการพักฟื้นนะครับในหลายๆส่วนนะในหลายๆเรื่องนั่นเอง มาแล้วครับในส่วนของลูกๆหลานๆนะบริวารของชาวลัคนาราศีเมษ เดือนนี้สร้างความ ทั้งสุขใจนะเรียกว่าสร้างความสุขใจในส่วนส่วนหนึ่ง สร้างความปวดหัวนะในส่วนส่วนหนึ่งอย่างบางคนมีมีลูกมีหลานนี่นะครับ อ่าเดือนนี้ค่อนข้างที่จะปวดหัวกับลูกกับหลานหน่อยนะปวดหัวในเรื่องอะไรนะอย่างบางทีเขาอยากได้อะไรเนี่ยนะถ้าเป็นเด็กๆแล้วก็ ต้องเขาต้องคอยดูแลต้องคอยตามให้จะเครียดเครียดกันนิดหนึ่งนะครับอย่าบางทีเป็นห่วงเขาว่า จะทำอะไรสำเร็จไหมจะทำอะไรที่สำเร็จตามเป้าที่เราต้องการไหมหรือว่าเขาต้องการจับถึงได้ไหมเป็นห่วงเป็นใยนะจะมีอารมณ์แบบประมาณแบบเนี้ย ซึ่ง อ่าก็จะทำสำเร็จนะแต่ก็จะต้องไปวุ่นวายกับเขามากหน่อยอย่างอย่างถ้ามีลูกน้องเนี่ยเรามอบหมายงานให้ลูกน้องไป ลูกน้องจะทำได้ไหมนะเขาทำได้เขาทำได้แต่เราต้องตามจี้ตาม ลุยนะอ่าซึ่งส่วนหนึ่งเราก็ เครียดอยู่แล้วนะมันมีในเรื่องของอารมณ์ความเครียดเพราะฉะนั้นเดือนนี้เครียดหน่อยนะกับบริวารแต่บริวารนั้นสามารถสร้างผลงานให้สมหวังสมใจกับชาวลัคนาราศีเมษได้ไม่ต้องเป็นห่วงไปเลยนะสบายๆไป มาเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่กันนิดนึงนะผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยคนในบ้านครอบครัวคนในบ้าน นะเดือนนี้ก็ต้องอาจจะต้องอ่าคอยดูแลกันนิดนึงนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยมีเกณฑ์ในเรื่องของ การเจ็บป่วยต่างๆนานาเกิดขึ้นได้ง่ายๆนะเบาๆไปไม่ไม่ได้รุนแรงอะไรนะครับอ่าในเรื่องของหัวหน้างานก็ เขาเรียกว่าเดือนนี้เป็นเดือนพึ่งตัวเองแล้วกันนะครับของชาวลัคนาราศีเมษบางครั้งไป พึ่งพิงอะไรใครเนี่ยอาจจะ ไม่ใช่จุดเด่นนะครับของดวงชะตาสักเท่าไหร่นะดังนั้นเป็นเดือนของการพึ่งตัวเองนะแสดงผลงานเก็บผลงานอย่างเงี้ยนะแล้วเอามาโชว์ออกมานะเราใช้ในหลักของเอาผลงานนี่แหละเป็นตัวดันเรานะครับไม่ต้องไปหวังพึ่งใครเดือนนี้ก็ถือว่าจะมีเรื่องดีๆในลักษณะแบบนี้นะครับเข้ามาด้วยนะ มาดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะครับ กุมภาพันธ์นี้นะถือว่า อ่าหลายๆช่วงนะครับของตลอดทั้งเดือนเนี่ยถือว่าใครมีครอบครัวอยู่แล้วนะครับอ่าถือว่าเป็นเดือนของความสุขนะครับเป็นเดือนของความรักจริงนะในเดือนกุมภาพันธ์นี้ แต่ว่ามันจะมีอยู่ในบางช่วงนะถ้าอ่าผ่านกลางกลางเดือนไปแล้วเนี่ยจะต้องระมัดระวังที่หนึ่งนะครับก็พยายามอย่าทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกันเพราะบางทีเนี่ย แหมเราหวานชื่นกันช่วงต้นต้นเดือนนะเดี๋ยวพอไปปลายปลายเดือนกลับขมซะไงอย่างนั้นนะครับแต่ก็ยังมองว่านะเป็นไปในทางที่ดีนะครับรวมถึงคนโสดด้วยนะคนโสดในเดือนเดือนนี้นะจะมีโอกาสพบเจอเจอคนรักเข้ามาอย่างกระทันหันครับ ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายเกื้อหนุนให้กับทุกๆดวงชะตา มีแต่ความร่ำรวยมั่งคั่งมีความโชคดีสุขภาพแข็งแรงตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ครับ